บทที่สี่ ฝนตกแดดออก เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านตามครูนะครับ ฉัน ชอบ สายฝน ร่วง หล่น จาก ฟ้า ฉัน ชอบ แดด จ้า ฟ้า สวยสดใส ฝน ตก แดด ออก นกกระจอก บิน ไป ฟัง เพลง กับ ฉัน ไหม มาสิ มา ฟัง ดูหน้าต่อไปนะครับ ฝนตก แดดออก ฝน ตก แดด ออก นกกระจอก แปลกใจ โผผิน บิน ไป ไม่รู้ หนทาง ไป พบ มะพร้าว นก หนาว ครวญคราง พี่ มะพร้าว ใจกว้าง ขอ พัก สัก วัน เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านตามครูนะครับ ฝน ตก แดด ออก นกกระจอก พัก ผ่อน พอ หาย เหนื่อย อ่อน บิน จร ผายผัน ขอบใจ พี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจ ผูกพัน ไม่ ลืม บุญคุณ ถาปณีนาครทัพแต่งนะครับบทอาขยานบทหลัก มาดูหน้าต่อไปนะครับ ฝน ตก แดด ออก นก กระจอก บิน มา ฟ้าใส แดด จ้า ต้น หญ้า เอนไหว ร้อง รำ ทำ เพลง ครื้นเครง หัวใจ เธอ ชอบ บ้างไหม มาสิ มา ร้องเพลง เปิดหน้าต่อไปนะครับ ต่อไปมาดูชวนร้องเล่นเรียน อ่าน เขียน คิด ข้อหนึ่งนะครับฝึกอ่านอ่านตามครูนะครับ นกกระจอก บิน มา นกกระจอก บิน ไป บินซ้าย บิน ขวา บิน มา บิน ไป ลองเปลี่ยนคำใหม่ มาดูนะครับคำใหม่มีอะไรบ้างนะครับรูปแรกเป็นรูปอะไรครับ รูปกานะครับอ่านะครับคำนี้ก็เลยอ่านว่ากา รูปต่อไปเป็นรูปนกแก้วนะครับรูปคำนี้ก็อ่านว่านกแก้ว รูปต่อไปเป็นรูปนกพิราบนะครับอันนี้อ่านว่านกพิราบ รูปต่อไปเป็นนกขมิ้นนะครับ คำนี้ก็เลยอ่านว่านกขมิ้น ก็คือให้น้องๆลองเอารูป กา นกแก้ว นกพิราบหรือนกขมิ้นเนี่ยนะครับมาใส่ลงในช่องว่างด้านล่างเดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างเป็นนกกาแล้วกันนะครับลองอ่านตามครูนะครับถ้าเราแทนคำว่ากาลงไป เราก็จะได้คำว่า กา บินมา กา บินไป บินซ้ายบินขวา บินมา บินไป ที่เหลือน้องๆลองใส่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นนกแก้วนกพิราบแล้วก็นกขมิ้นนะครับแล้วก็ลองอัดคลิปนะครับส่งมาให้ครูดูตามไลน์ของครูหรือว่าตาม YouTube ของครูก็ได้นะครับเพื่อเราจะมาอวดผลงานกันว่าถ้าเราเปลี่ยนจากคำว่านกกระจอกนะครับมาเป็นคำว่ากานกแก้วนกพิราบนกขมิ้นเราจะได้อย่างไรนะครับ รู้จักนกอะไรบ้างก็ช่วยกันบอกมาได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ มาดูกิจกรรมต่อไปนะครับหน้าต่อไปข้อสองครับ ฝึกอ่านเพิ่มเติม อ่านตามครูนะครับ แมว เดิน มา หมา วิ่ง ไป แมวเดินไว หมา ย้อนกลับ มา ลองเปลี่ยนคำใหม่แล้วลองทำท่า ลองดูนะครับคำใหม่มีอะไรบ้างนะครับจากรูปที่เราเห็นนะครับรูปแรกคือรูปช้างนะครับคำนี้ก็คือคำว่าช้าง รูปต่อไปเป็นรูปม้าใช่ไหมครับคำนี้อ่านว่าม้า รูปต่อไปเป็นรูปวัวนะครับคำนี้อ่านว่าวัว รูปต่อไปเป็นรูปลิงนะครับคำนี้อ่านว่าลิง น้องๆก็ลองเอาคำว่าช้างม้าวัวลิงมาเติมในช่องว่างดูนะครับน้องๆคนไหนทำได้นะครับไม่ว่าจะเอาม้านะครับหรือช้างนะครับหรือวัวหรือลิงมาเติมนะครับได้อย่างไรลองพิมพ์ส่งมาให้ครูดูหรือว่าอัดเป็นคลิปให้ครูดูก็ได้นะครับแล้วส่งมาให้ครู นะครับลองทำดูนะครับกิจกรรมนี้จะทำให้เราฝึกภาษาไทยได้เก่งขึ้นนะครับ ไปดูหน้าต่อไปครับ ข้อสาม มาเรียนเสียงฝน มาร้องเพลงด้วยกัน นะครับเพลงฉันรักสายฝนอันนี้เดี๋ยวน้องๆไปร้องในห้องเรียนได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เรามาฝึกอ่านกันกับครูนะครับ อ่านพร้อมครูเลยนะครับ ซ่า ซ่า สู้ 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 ซ่า ซ่า สู้ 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 เสียง ฝน ตกหนัก ฉัน รัก สาย ฝน มาดูต่อไปนะครับกิจกรรมที่สี่นะครับลองเรียนเสียงอื่นๆบ้างนะครับ จากรูปนะครับ เราเห็นรูปอะไรบ้างครับอันนี้คือรูปเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องนะครับ รูปต่อไปเป็นรูปลมใช่ไหมครับกำลังพัดต้นไม้เอ็นเลยนะครับรูปต่อไปเป็นรูปแม่น้ำนะครับลำธารนะครับมีน้ำไหลด้วยนะครับ รูปต่อไปเป็นรูปรถไฟใช่ไหมครับ รูปต่อไปเป็นรูปไก่ รูปต่อไปเป็นรูปกบนะครับแล้วก็รูปสุดท้ายเป็นรูปช้าง ฉะนั้นลองมาดูนะครับถ้าเป็นเสียงฟ้าร้องนะครับเราจะเรียนเสียงฟ้าร้องยังไงนะครับฉะนั้นตรงนี้เราลองอ่านตามครูก่อนนะครับเสียงฟ้าร้อง นะครับเสียงฟ้าร้องเป็นยังไงนะครับ ให้น้องๆลองพิมพ์มาให้ครูดูนะครับ เสียงลมพัด ต่อไปนะครับ เสียงน้ำไหล ต่อไปนะครับ เสียงรถไฟ แล่น เสียงไก่ ขัน เสียง กบ ร้อง เสียงช้างร้อง เลียนเสียงอะไรอีก ก็ได้ น้องๆลองดูนะครับ นอกจากเจ็ดรูปหรือเจ็ดเสียงที่เราเห็นนี้แล้วนะครับ น้องๆมีเสียงไหนที่น้องๆจะเลียนแบบได้ ลองส่งมาให้ครูดูก็ได้นะครับ แล้วก็น้องๆอย่าลืมนะครับ คลิกไลค์นะครับ แล้วก็คลิกติดตามนะครับ คลิกกระดิ่งให้ครูด้วยนะครับ น้องๆจะได้เรียนรู้บทใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ